สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับ พามาตามต่องวดครับ แนวทางของครูบาครับ ครูบาบ้านโนนครับผม งวดวันที่ 1 เมษายน 2565 ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม ครับ ถ้าตัวเลขถูกใจ ตรงใจ โดนใจก็จั่งตามเนาะครับท่านผู้ชมครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดบ่ว่ากันเด้อครับผม ครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับผม ครับ ถ้าชอบก็จัด ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับผม ไปฟังนำกันครับ ว่างวดนี้ครูบาครับ จะเน้นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปฟังนำกันครับ
ติดมันบ่คือ มันบ่ตรงกันนะ
ครับ เลขติดนะครับเนาะ
1 2 3
ครับ เลขติดงวดนี้ 1 2 3
แม่น
ครับ งวดที่ผ่านมาสูตรใหม่ของครูบาไหมครับ ที่ให้เลขเด่น 6 7 8 เนาะครูบาเนาะ
นี่
มานำกัน
มันมานำกัน
ครับ นี่ครับ 6 7 8 มานำกันเลขเด่น
แต่ว่าสูตรนี้มันก็เข้าล่าง มันพลาด มันบ่มี 3
ครับ
แต่ว่าเข้าทั้งสองสูตร
ครับผม เข้า 0 เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ เลขประกบ 901
แต่ว่าสูตรนี้มันนั่นได้ตัวนี้มา
ครับ
เลขที่มาจับคู่กัน 3 4 5
ครับ
แล้วก็มาใส่ 9 0 1
ครับ
งวดนี้ แต่ว่า <coughs> 0 นี่คิดว่าสิดับแล้วเนาะ 4 นี่สิมาอยู่บ่
4 นี่มายากเลยครับครูบา
ยาก ตัดออกเลยเนาะ
ครับผม
เพราะว่า 3 นี่คือดับสนิทแล้ว
3 ดับ ครับ
เหลือ 5 ตัวเดียว
เหลือ 5
ตัวเดียว
ค่ะ
0 เด้ 0 นี่มันก็มาสามงวดติดเลยได้เนาะ
0 งวดนี้ก็บ่แน่เด้ครับ
สองงวด
ครับ โอ้ งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ สูตร 6 7 8 ครับ มา อันนี้เป็นเลขยังไงครับ สูตรที่ครูบาให้งวดที่แล้วครับ 6 7 8 เนี่ย
อันนี้สูตรเนี่ย หมื่นนับแต้ม
อ๋อ หมื่นนับแต้ม ครับ กอดข้อกันมาทั้งสามตัวนะครับเนาะ
เนี่ย
ครับผม
แต่งวดนี้มันคันแม่นจับได้ครูบาให้ได้ก็สิมีแค่ 59
ครับ
51
ครับ
กัน 52
วิ่งหนึ่งบ่ครับครูบา ครับ ให้แค่นี้งวดนี้
เอาแค่นี้
ครับผม
ก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
ครับ
เพราะหนึ่ง ไฟวิ่งหนึ่ง เพราะตัวนี้กับตัวนี้มันมาชนกันนะ
ครับ แต่เลขติดตรงนี้ติดมา 1 2 3
แม่น
ครับ
คือมันสิติดอยู่ใน 1 2 3 นี่มันสิบ่ค่อยพลาด
ครับผม และศูนย์นี่ครูบาบ่มักบ่ครับงวดนี้
มันศูนย์นี่มันก็บ่ มันบ่อยู่ในเลขติดเด้
ครับ บ่มีอยู่ในเลขติด อ๋อ ครับ
มันบ่ติดศูนย์ บ่ติดเก้าหั้นนะ
ครับ บ่ติดศูนย์ บ่ติดเก้า แต่ครูบาจับคู่นี่บ่ครับ 5 59 51 ครับผม
ถ้าเด่น เด่นมันก็สิเด่นตัวนี้
ครับ โอ้ ครับ วงกลมให้ 51 ตัวเดียว แม่น เป็นชุดเด่นบนล่างเลยบ่ครับ
มันเอาอันนี้มัน เฮาบ่ได้จับหลักสิบหลักหน่วยให้เด้อนี่
ครับ
แค่เอามาจับคู่ซื่อๆ ได้
ค่ะ
เออ มันสิเป็น 15 ก็ได้ สิเป็น 51 ก็ได้
ครับผม ครับ
ทางที่ดีเอาสองตัวนี่แหละนี่ เพราะมันติด 1 2 3 3 นี่ครูบาคิดว่ามันบ่มีแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
สามมันสิเหลือแต่หนึ่งกับสอง
ครับ
แต่ว่าหนึ่งมันมาชนนี่ก็เลยว่าเอาหนึ่งให้ซื่อ
ครับ แต่ให้วิ่งนี่ให้วิ่งหนึ่งมันบ่ครับ ให้วิ่ง
แม่น
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
โอ้ ครับ แต่ว่าเด่นที่ 59 เอ้ย เด่นที่ 51
51
ครับ บนล่างเลยบ่ครับครูบา
เอาบนล่างดีกว่า
บนล่างเลย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดคันอยากกันหา ไปหาจับคู่ใส่คือเอาหนึ่งกับสองเด้อ
ครับ
เอาหนึ่งกับสองไปจับใส่ เพราะว่าครูบาบางทีอาจมันเด่น มันก็สิบ่มา
ครับ
เป็นเลขบอกเลขวิ่ง
แต่ว่าเลขติดครูบานี่ มาสู่งวดที่ครับ เลขติดเนี่ย
มันต้องมีในสามตัวนี่นะ
ครับ
บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมครับ เลขติดนี่ ถ้าท่านใดมีเลขหลักอื่นครับ แม่นๆ นะครับเนาะ จับเลขติดของครูบาไปประกบได้เด้อครับผม งวดนี้ 1 2 3 เลขติดครับ มีมาแน่นอนครับ ครูบาว่าครับ 59 นี่บ่มักบ่ครูบา ที่จับคู่ให้ 59 นี่ครับ
ว่ามันบ่มักนะ แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์มานำกันได้หั้นนะ
ครับ
59 เพราะว่าเขาจับหลักอันนี้
ครับ
คันสิจับเบิดมันก็เป็นเลขเก้าคู่แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อันนี้ครูบาสิบ่จับให้เก้าคู่ แล้วแต่สิไปเลือกเอา
ครับ
เพราะว่ามันครูบามัน <coughs> มักสูตรตัวพี่
ครับ
1 2 3 แต่ว่าสามมันบ่มี
ครับผม
ก็เลยมันก็สิเหลือ2 2กับ1
2กับ1ครับ
ถ้ามีมันก็สิเป็น51กับ52
ครับ วงกลมให้หาหนึ่งเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ ก็เป็นชุดบนล่างเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครูบาเพิ่นจับคู่ให้มีหาเก้ากับหาหนึ่ง ครับผม ครับแตะวันเด่นให้ หาหนึ่งคู่เดียวติดบนล่างกลับไว้น้ำครับผมหาหนึ่งหนึ่งหา กันหาสองครับผมก็มีเท่านี้งวดนี้ บ่หลายโตเนาะครับเนาะ
บ่ต้องเอาหลายดอกมันเปลือง
ครับ แมนครับผม อืม
<coughs> เปลืองเงิน
ครับผม
ซื้อตัวเดียวไปกลับนี่ก็ไม่น้อยๆนี่
ครับ
ถ้าล่างบนก็4ตัวแล้วนี่
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
<laughs> ไปกลับก็ได้
<laughs> ครับผม
เลิกเอา
ครับครู่บาก็มั่นใจคู่เดียวเนี่ยมั้งครับ
แม่น
งวดนี้หาหนึ่งเอาแต่ว่าเด่นที่หาแต่ว่าคือวิ่ง วิ่งหนึ่งตัวเดียวครับคือจับคู่เป็นหลักหาหมดครับครู่บา
มันนั่นอันซุมนี้มันบ่มานำกันเด้
ครับ
ซุมนี้
อืม
เพราะว่าหนึ่งนี่มันมาติดตัวนี้เพราะว่า
ครับ
สูตรนี้มันก็3 4 5นี่มันเหลือ5ตัวเดียวแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เราก็มาจับใส่ได้
อืมครับ
เพราะซุมนี้ครูบาบ่มักนี่9กับอัน9กับ 0แม่น
เก้ากับศูนย์
ค่ะ
ครับผม อืม
แต่ว่าหาเก่านี่มาแห้งเลยค่ะ หาเก่านี่มาแห้งค่ะ
ครูบามันว่าฮอดสิบ่มีฮอดเก้าพุ่นนะงวดนี้
อื
ค่ะ
มครับ
ตามหลักแต่ว่าผู้ใดมักก็ซื้อได้อย่าว่านั่นได้
ค่ะค่ะ
ก็เอาไปโลดเพราะครูบาบ่มัก9กับ0
แต่ว่าหนู แต่ว่าหนูก็มักหาเก่าค่ะ
เนี่ยคัน 59ก็เอาไปโลดแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครูบา
แต่ก็เน้นให้หาหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ถ้าเล่น เนี่ยเอา51ดีกว่า
อืม
ดีบ่ดีมันสิมา50พี่ครับเป็นไปได้
ครับ
อืมค่ะ
อืมบ่แน่ศูนย์อาจจะมาอีกด้วยครับงวดนี้ครู่บาครับ
แม่น ว่าตามหลักสูตรนี้มันก็ สิบ่ค่อยพลาดได้นี่มันสิมาอยู่ตลอด
ค่ะ
อืม
นี่
มันสิมาให้เห็นเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ครับ
มันมีติดให้เห็นเลยอันนี้890
ครับ890จะบ่มาเก่าป่ะครับครู่บางวันนี้
<laughs>
ค่ะ
โอ้มันเขียนผิดเด้อเอาใหม่เด้อนี่
อ่า เป็นเก้าเป็น
890 เออมัน890ได้มันบ่แม่นอันนั่นเนาะ
โอ้ค่ะ
บ่มีหนึ่งครับอ่า
1บ่มี1
โอ
ครับโอ้้ครับ
เขียนผิด
เขียนผิด
890
ค่ะ
ครับผม
นี่คันมันมาก็สิแม่นเป็นตัวนี้นี่
ครับ
ค่ะ
0นี่
ครับ
จานมันเป็น50
อืม
อืม
ครับ
พิจารณาเอา
แต่ว่าอาจารย์ให้วิ่งหนึ่งเด่นหนึ่งดีครับครู่บา
เด่นหนึ่งพอมันติดหนึ่งกับสองตัวนี้
โอ้ครับผม อืมอืม คือว่าเอาเลขวิ่งมาจากเลขติด ครับเพราะว่าเลขติดนี่ก็บ่ค่อยพลาดเด้อครับท่านผู้ชมครับ
มันบ่ค่อย เมื่อมันมาตลอดอะ สูตรตัวนี้ สูตรเก่านะ
ครับ
ค่ะ
งวดก่อนนะมันก็ติดอยู่เลยเนาะ
ครับ
งวดก่อนเนี่ย โอ้ มันไปอยู่หลักร้อยนี่
ครับ
มัน 890
แม่นครับ
มันไปอยู่หลักร้อย
ไปอยู่หลักร้อยครับ เลขติดงวดที่ผ่านมาครับผม
แต่งวดนี้มันก็ <coughs> คิดว่ามันสิบ่อยู่หลักร้อยดอก เพราะมันสิอยู่หลักร้อยบ่เหิง
ครับ
ติด
กับพิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ ครูบาครับผม ครับ
เพราะว่า <coughs> คันมานี่ ตัวนี้มันก็ดับสนิทแล้ว
ครับ 8 นี่ดับติครับครูบางวดนี้
ของครูบาดับเด้อ
ของครูบาดับ
ถ้าของผู้อื่นบ่ดับก็เอาใส่ได้
ครับ
นี่ครูบาตัดให้ไปเลยนี่ ปึ๊บ นี่
ครับ
ให้เหลือ 0 ตัวเดียว 3 ของครูบาก็ดับ
ครับ
บัดนี้ถ้าเฮามาหมุนใส่กันแม่นบ่
ครับ
เอา 0 กับ 5 มาใส่กับซุมนี้
ครับ
มันสิเป็นเลข อ่ะ เขียนให้ใหม่ก็ได้
ครับ
50 51
ครับ
52
ครับ
01 บ่มา ได้แค่ 02
ถึงเนาะบาดนี้
ครับ เอาแคปเอา แคปเอาด้วยครับท่านผู้ชมครับ ครูบาเพิ่นว่าจับคู่ให้แล้ว 59 นี่ ตัดเลยบ่ครับ
ตัดไปเลย
จะบ่มาบ่ครับครูบา
มันก็บ่แน่นะ
ครับผม
เพราะว่าเลขครูบาบ่มักอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เอาครูบาตัด 59 ด้วยครับท่านผู้ชมครับ เหลืออยู่ 51 กัน 52 แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งคือ 50 ครับ วงกลมให้ตัวเดียวครับ 51 51 15 บนล่างด้วยครับท่านผู้ชมครับ สามคู่ก็คือ 50 51 52 ครับ 59 ครูบาก็ให้มานำครับ แต่ว่าครูบาว่าบ่มักด้วยครับ ตัวนี้ก็เลยตัดไปครับ ก็จะเหลือ 50 51 52 เน้นที่ 51 บนล่างครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ